รอด้วย
ไม่เกี่ยวกับเขา
พอดีว่าผู้หญิงของกูวิ่งผ่านมาทางนี้ อย่าบอกนะว่าไปกับรถคันนู้นนะ
ผู้หญิง
เห็นเปล่าวะ
เห็นอะไร
เห็นผู้หญิงของกูหรือเปล่า
ผู้หญิงสวยๆสองคนน่ะเหรอพี่ไม่เห็นหรอก
มึงพูดอะไรนะ
เออ อ้าวก็ผู้หญิงของดาวมันก็ต้องสวยทุกคนแหละพี่ไม่เห็นหรอกพี่ก็อยู่กับพี่เด็กดีน่ะ
ไอเด่น มึงเห็นผู้หญิงของดาวไหม
ไม่เห็น
ฮะ
ไม่เห็น
แต่ดาวเห็นของเด่นนะ
มึงไปเห็นที่ไหนวะฮะ
แต่แล้ววันนี้เสียงใสซะแล้วด้วย กูอยากพูดอะไรกูก็พูดได้
พี่ไม่เห็นอะไร
อันนี้สิวอะไรอ่ะสิวหนุ่มเหรอ
สิวหนุ่ม
เนี่ยเนี่ย
สิวหนุ่ม
ฮะ
สิบสิบแปดสิวขึ้น โอ้ยเย็นจัง
สิบแปด
ใช่
สิบแปดนี่หมายถึงว่าจำนวนผู้หญิงที่คุยอยู่ตอนนี้สิบแปดคน
อายุเขาเขาบอกอายุเขาอายุสิบแปด
หรือว่าที่ทักไปสิบแปดคน
ขอบคุณครับ
ไม่มีใครทั้งนั้นแหละดาว และพี่ก็ไม่เห็นใครด้วย
เด่น
อย่าลูบคาง พี่คนนะไม่ใช่แมวลูบคางพี่ ไม่เห็นกันทั้งนั้นแหละ
อ่ะแล้วทำไมทีมึงลูบคางคนอื่นได้อ่ะฮะ ฮะ
อันนี้ที่เสียงดังๆเนี่ย
หนูหนูหนูเงี้ย
ไม่มีหนูอะไรอ่ะ
ฮะ ให้ดีให้ดีให้ดี
เนี่ยบาสที่เสียงดังเนี่ยใส่เสื้อมึงทุกคนเลยเนี่ย
เขาช่วยเชียร์ไง
ตอกย้ำแล้วเนี่ย ไม่มี
กูรู้ว่ามึงเห็น
เอาละ เอาเอา
กูรู้กูรู้ว่ามึงเห็น
โอ้ย ดาว
แต่ว่ามึงจะเก็บไว้ปันคนเดียวไง
พี่เห็นผู้หญิงสองคนนั้นจริงแต่ว่าเราปล้นเขาไม่ได้
ทำไมปล้นไม่ได้
ก็เขาเป็นราชธิดาไงแล้วพี่ก็ปล่อยเขาไปแล้วด้วย
ราช มึงปล่อยไปแล้วเหรอวะ
ใช่
ปะโถ่เฮ้ย เฮ้ยมึงจะปล่อยไปทำไมวะ
ใครผ่านอะไรวะ
เรา เจ้าดาวไม่พอใจ
เบาๆกินเลย